เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาอีกแล้วนะครับผมกับเจ้า MAZDA สาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้บอกเลยว่ารถโคตรสวยครับ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลนะครับ และผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆครับ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากชมเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า MAZDA สาม นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ S นะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากครับ เพียงแค่ หกหมื่น กิโลครับ ไมล์แท้ หกหมื่น กิโลนะครับ เข้ารายการล่ารถสวยครับ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ไมล์น้อย สอง สวยจัด สาม ประวัติครบ สี่ เป็นรถมือเดียวครับ ห้า รับประกันท่าน หนึ่ง ปี หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv แล้วนะครับ บอกเลยว่าขับดีมาก และตัวนี้นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงแพงมากครับ ประมาณ เก้าแสน บาทครับ แต่วันนี้นะครับเป็นมือสอง เชื่อไหมครับว่าราคาเนี่ยมันหายไปเนี่ยเกินครึ่งครับ และวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆครับ ถ้าคุณสนใจต้องการจับจองคันนี้นะครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด โทรมาได้เลยครับ ต่อมาครับผมรอบคันเลย สิ่งแรกครับคันนี้ไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวยครับ กระจังหน้าเป็นลายโครเมียม โลโก้ Mazda บอกเลยว่าใสปิ๊งเงาแวบเลยครับ สีสันภายนอกคันนี้นะครับผมเป็นสีน้ำตาลเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับ ย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นรถซีดาน สี่ ประตูนะครับ สีน้ำตาลบอกเลยว่าสีนี้คลาสสิกมากครับ สภาพภายนอกครับผมเดิมหมดจากโรงงาน เรากล้ารับประกันว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวนะครับ ที่สำคัญเรากล้ารับประกันไมล์แท้ หกหมื่น กิโลครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่าออปชั่นภายในคันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเชิญชมได้เลยครับมา สิ่งแรกครับภายในก่อนเลยนะ คันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power multi function พวงมาลัย สาม ก้านมี แอร์แบ็ก ให้ หนึ่ง ใบนะครับ และเลขไมล์คันนี้ค่อนข้างน้อยครับ เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโล เรากล้ารับประกันไมล์แท้ คอนโซลตรงกลางคันนี้ครับผมเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ มีฟังก์ชัน Navigator เชื่อมต่อบลูทูธกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลย แอร์นะครับเป็น แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบรกมือธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า ส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานครับ เบาะทรงสปอร์ตนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยกริบใหม่ป้ายแดงครับ แผงประตูครับมาพร้อมกับลาย Kevlar สวยๆให้เลยนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ป้ายแดง เก้าแสน วันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ และต่อมานะครับ หลายคนถามว่ารถด้านข้างเนี่ยมีการเฉี่ยวชนไหม รับชมได้เลยครับ มาตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับว่ารอยเม็ดอาร์นะครับผมไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมาคันนี้สภาพเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับ ต่อมานะครับผมห้องโดยสารด้านหลังครับดูกันเลยนะภายในคันนี้นะครับผมเป็นรถเบาะสองแถวตอนนั่งได้ สี่ถึงห้า คนสบายๆครับภายในสวยกว้างขวางเป็นเบาะหนังทั้งคันและภายในเป็นสีดำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตรงนี้ครับผมบอดี้รอบคันนะครับถ่ายเลยเห็นไหมครับด้านหลังนะรอยเม็ดอาร์คครับผมรูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับรถทุกคันของเรานะครับรับประกันโดยพี่ชวลิตไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องการชนหนักโอนไม่ได้เนี่ยที่นี่ไม่มีนะครับเพราะว่าของเรานะครับขายความจริงครับรถก่อนซื้อเข้ามานะครับทางพี่ชวลิตนะครับตรวจสอบหมดแล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนได้ทุกอย่างเลยนะครับต่อมาเรามาดูกันซิว่าอ่างด้านท้ายนะครับผมมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบไหมเชิญชมได้เลยครับมาสิ่งแรกเปิดขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับว่าด้านท้ายนะครับผมค่อนข้างที่จะกว้างนะตรงนี้มันสามารถใส่ของได้เยอะและอ่างด้านท้ายครับผมนี่เห็นไหมมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ให้ครบถ้วนเลยครับคันนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์ perfect มากครับ และต่อมานะครับผมสันหลังด้านซ้ายครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวอยู่ครบหมดครับด้านท้ายนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนเพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานค่อนข้างรักษามากๆเลยและต่อมานะครับผมเรามาดูกันซิว่าประตูฝั่งด้านนี้นะครับรถเนี่ยมีตำหนิไหมเชิญชมได้เลยแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมลองส่องออปชั่นภายในกันเลยนะคันนี้นะครับภายในบอกเลยว่าสวยจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นรถบ้านและที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษาดูแลอย่างดีนะครับมาเลยครับชมด้านบนเลยตรงนี้นะครับเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คครับผมชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีมาแน่นอนครับ ต่อมาครับผมประตูบานสุดท้ายครับถ่ายกันเลยนะออปชั่นภายในครับมีมาให้จุกๆเลยนะพวงมาลัย power multi function Air Auto กล้องถอยหลังฟังก์ชัน Navigator ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะครับที่สำคัญสภาพเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงคันนี้ครับสวยเลยและด้านบนครับผมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมนะรถนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับซื้อกับเรามั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและต่อมานะครับผมเรามาดูกันสิว่าห้องเครื่องคันนี้ครับสภาพเป็นอย่างไรบ้างเชิญชมได้เลยสิ่งแรกครับ คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv Technology เครื่องยนต์เบนซินขนาดเครื่อง สองพัน ซีซี ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งคันนี้โคตรดีครับห้องเครื่องสวยครับต่อมาครับผมซุ้มหัวโช้คเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คหัวน็อตทุกอย่างไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาคานหน้าเดิมหมดจากโรงงานครับไหลยาวมาเลยครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับรถคันนี้นะครับผมกล้าพูดเลยว่าสภาพเนี่ยสวยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงราคาก็ถูกครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทถ้าสนใจมาลองขับก่อนซื้อได้เลยสรุปนะครับผมกับเจ้า MAZDA สาม คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ เอส นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลครับย้ำเลยนะครับไมล์แท้ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเป็นรถบ้านครับผมย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นสีน้ำตาลเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เบนซินนะครับราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้ค่อนข้างแพงครับประมาณ เก้าแสน บาทครับแต่วันนี้เป็นมือสองเราขายคุณเพียงแค่ สามแส แปดหมื่นแปดพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้นะครับ ถ้าคุณสนใจซื้อเป็นเงินสดไม่ต้องเสียแวตครับ จ่ายเงินเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่ถ้าสนใจนะครับ ซื้อเป็นเงินผ่อนตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ออกรถศูนย์บาทผ่อนได้นานแปดสี่งวด และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆครับ ถ้าคุณสนใจต้องการจับจองคันนี้นะครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่าแอดไลน์เข้ามาที่ แอท Chawalit Car ได้เลยครับ เพราะว่าเรานะครับจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับ สุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปนี้แบ็คลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ